นี่จะเป็นการแข่งเบย์เบลดครั้งแรกของช่องแล้วนะครับ จะมีคนแข่งขันอยู่ทั้งหมด 8 คนนะครับ คนแรกนะครับ นินจาเต่านะครับ ใช้เป็นไนท์ชิลครับ พร้อมกับที่ชูดซามูไรครับ ตัวที่สองเป็นเลโก้ทีเร็กซ์ครับ ไดโนเสาร์ครับ ใช้เป็นไทแรโนบีทนะครับ ตัวที่สามเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์นะครับ ใช้ไทแรโนรอครับ ตัวที่สี่นะครับ ใช้เป็นตัวที่สี่นะครับ ไม่ใช่ดิ คนที่สี่นะครับ สโนว์แมนนะครับ ใช้เป็นวิสาลอสนะครับ คนที่ห้า ไอตัวนี้มาจาก มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ ใช้โกสเซโคครับ ต่อมาครับ คนที่หกนะครับ ก็อดซิลล่าครับ ใช้โคบอลต์ดรากูนหมุนขวานะครับ คนที่เจ็ดนะครับ กระต่ายนะครับ ใช้เป็นชาร์คสเกลนะครับ แล้วคนที่แปดก็คือ คนทำช่องนี่แหละครับ ผมนี่แหละครับ ผมใช้ยันบัสเตอร์ ของแท้นะครับ ไปดูกัน ไปดูการแข่งกัน คู่แรกที่จะแข่งกันนะครับ คือนินจาเต่าครับ แล้วก็สโนว์แมนนะครับ ไปดูกันเลย มาครับ นี่ทุกคนกดชูดนะครับ Ready วิท โอ้ ตอนนี้นิ่งกันเลยครับ โอ้ วิสารัต วิสารัตนะครับ เริ่มไปแล้วครับ ไนท์ชิลจะเอาอยู่ไหมครับ มาดูกัน ไนท์ชิลจะเอาอยู่ไหม วิสารัตจะเอาอยู่ไหม โอ้โห ยังไง โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ย เป็นทางนินจาเต่าแล้วครับ เข้ารอบสี่ทีม สี่ทีมสุดท้ายได้นะครับ เข้ารอบสี่คนสุดท้ายได้นะครับ โอ้ เย้ เข้ารอบสี่ทีมได้แล้ว คนแรกเลย เย้ คู่ที่สองนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างตุ๊กตาไดโนเสาร์ครับ ใช้ไทแรโนรอนะครับ และไอ้ส้มนะครับ ใช้โกสเซอร์โคครับ ไปดูกันเลย ไม่นับนะครับ เอาครับ เยี่ยม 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 no เยี่ยม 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 no no เยี่ยม เยี่ยม no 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 ไม่ อย่า โกเซโค สู้เขา สู้เขา โอ้ เป็นทางไทแรนโนรอนะครับ เอาชนะไปได้ครับ เป็นคุณตุ๊กตาไดโนเสาร์ครับ สามารถเข้ารอบสี่ทีมคนสุดท้ายเป็นคนที่สองได้นะครับ โอ้ โอ้ย ต่อมานะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างก็อดซิลล่าแล้วก็กระต่ายนะครับ มาดูกันเลย ชาร์จสกิลครับ โคบอลดรากูน เดียม เดียม โคบอลดรากูนนะครับ คุณก็อดซิลล่าเข้ารอบสี่ทีม เอ้ย สี่คนสุดท้ายไปได้นะครับ โอ้ ต่อมาครับ รอบแปดคน ทุย แปดคนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ครับ เป็นครั้งรอบสุดท้ายแล้วครับ การเจอกันระหว่างคุณเลโก้ไดโนเสาร์นะครับ เจอกับเจ้าของคลิปนะครับ ไม่ใช่ดิ เจ้าของช่องนะครับ ไปดูกันเลย ชุด ดับเบิลเตอร์ หยุดเวลา เวลาจงกลับมาเดินต่อ โอ้ย ตกอีกแล้ว เอาไปเลย ดับเบิลเตอร์ พลังไร้ขีดจำกัด หยุดเวลา เวลาจงกลับมาเดินรอบที่สามเลย โอ้ย แล้วก็ดันบัสเตอร์นะครับ เอาชนะไปได้นะครับ โอ้ โอ้ เย้ เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้เป็นคนสุดท้าย เย้ แล้วก็รอบแข่งรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ เราจะมีการแข่งกันพรุ่งนี้นะครับ เวลาไม่มีเวลานะครับ ผมลงตอนไหนก็ตอนนั้นเลยครับ โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ และขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยแหละ ไปละ